สวัสดีครับ มื้อนี้มีเมนูกับแกล้มเด็ดๆ จวดๆ มาฝากคือเก่าครับพี่น้อง เมนูยำเซี่ยงจี้นะครับ มื้อนี้มาพร้อมกับสูตรเด็ดครับ วิธีเฮ็ดเซี่ยงจี้บ่ให้มันเหม็นสาบมันคาวครับ รับรองว่าแซ่บทีเด็ดครับพี่น้อง จวดครับมื้อนี้ มาเริ่มเฮ็ดกันเลยนะครับ มื้อนี้ได้เซี่ยงจี้มาสามอันครับ อันดับแรกเราก็มาผ่าตรงกลางออกครับพี่น้อง แล้วก็ใช้มีดคมๆ แล่สีขาวๆ มันออกกันเด้อครับ แล่ออกจนเบิดพุ้นละครับ ส่วนสีขาวๆ เราสิบ่กินนะครับพี่น้อง เพราะมันเป็นกลิ่นเหม็นสาบครับ เป็นตัวกรองปัสสาวะของหมูครับพี่น้อง อันดับแรกผมก็สิขยำขยำเกลือนะครับ ล้างน้ำให้สะอาดจักสองสามน้ำพุ้นละครับ หลังจากนั้นเราก็ขยำเกลือแล้วก็หมักด้วยแป้งมันเด้อครับ ขยำหมักไว้ประมาณ 10 นาทีครับพี่น้อง หลังจากนั้นเราก็มาเตรียมผักนะครับ ผักขึ้นฉ่าย มะนาว พริกกระเทียมเราก็สิปั่นเอาครับพี่น้อง ใส่พริกขี้หนูสวนกับพริกแดงจินดาครับ เพื่อเพิ่มสีสัน ปั่นจนมันละเอียดพุ้นละครับ หลังจากเราแช่ไว้ประมาณ 10 นาที เราก็มาล้างน้ำทำความสะอาดเด้อครับ นี่ครับ จากนั้นเราก็สิมาแล่เป็นชิ้นพอดีคำครับพี่น้อง ครับ ประมาณนี้ ก่อนสิลวกผมก็สิมาซาวล้างน้ำอีกรอบหนึ่ง แล้วก็แช่ด้วยน้ำส้มสายชูนะครับ จัก 3 นาทีครับพี่น้อง ก่อนเราสิลวก แล้วก็ล้างน้ำให้สะอาด ก่อนสิลวกเราก็สิใส่ตะไคร้ ใบมะกรูด ผงปรุงรส น้ำให้มันเดือดแล้วก็ลงลวกครับพี่น้อง อันนี้ก็ลวกจนมันสุกพุ้นนะครับ กรอบๆ นุ่มๆ ครับพี่น้อง รับรองบ่ผิดหวังครับ มาเริ่มปรุงกันเลยนะครับ ใส่พริกกระเทียมที่เราปั่นไว้แล้วครับ น้ำตาล 1 ช้อน ผงนัวครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลา มะนาวครับ คนๆ ให้เข้ากันแล้วก็ซิมเบิ่งนะครับ ความเปรี้ยวความจี๊ดก็ตามมักคือเก่าล่ะครับพี่น้อง พอแต่ปรุงได้รสตามชอบแล้วเราก็เอาเซี่ยงจี้ลง คนให้มันเข้ากันแล้วก็ตามด้วยขึ้นฉ่ายนะครับ คนเบาๆ ให้มันเข้ากันอีกรอบหนึ่ง ส่ำนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง พร้อมจวดครับมื้อนี้ สำหรับมื้อนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ มาแซ่บมาจวดนำกันครับ